เงินทองบาขาด
ปันปอนพี่น้องฮือได้สุขสมหวังฮือมีพลังศรัทธาแม่กา
ไผ่รวยแล้วขอฮื้อรวยแถมเนอะ
เจ้า ฮือมีทองเต็มกวยฮือได้รวยล้นฟ้าวันนี้แม่กาฮือได้สุขสมหวัง รวมถึงพี่น้องใจปาการ
นะ
วันนี้มาร่วมกินยอตาน นอปีนานจะเอาปอนมาปั่นคนเท่าคนแก
พี่น้อง่บ้านโป่งเมืองฝั่งชัยปราการเดินทางปลอดภัยเนอะ
เจ้า ก็จะขอปันปอนนักศีลนักบุญลวดขอขอบคุณและตึงคนใหญ่ละอ่อนวันนี้บ้านเฮาต่างมาพักผ่อนป้อเท่าแม่หม่อนปากันซากันกรา
เออ
เวทีอย่าฮือตั้งนี้อยู่ดีสุขีขอฮือโชคดีตึงหมู่
ขอฮือทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงฮือมีบ่ามีแหงต้องสวกไม่เต้า
ฮะ อัน อ๋อ
แข็งแรงเลยเลย
โอ้ เอาปอนไอ้ตาฮะเอาอันเลยกะ ฮะ
มีทรัพย์มีศีลมั่งมูลตุ้นเต้าตึงหนุ่มมาตึงเท่าว่าบ่เฮอได้กินแหนงขอฮือทุกท่านอยู่ดีมีสุขขอฮือพ้นจากทุกข์ร่างกายแข็งแรง เน่งกะเจ้าแม่เน่ง หากแข็งมาได้เจ็บหัวเข่า
เอา
อีแม่นี่ได้สวกไม่เต้าอยู่
อ่า
กันนี่หมือได้สวกเลยแม่น้อง
ปันหอมปันหายเนาะ
คือมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงใบม่วงใบแดงและเต็มจองเต็มบ้าน
โอ้
คือมีแผวให้แน่ป่าตั้งมีแม่มีจ้างมีแผวรถเก่งขี
สุดยอด ลีลาเหลือหลายเฮ้ย
่ จะเล่นขอคือพี่น้องมีเบี้ยมีเงินมีความเจริญรุ่งเรืองเหลือเก่า
ปัดปอนไอ้ตา มันมีลวดลายตั้งนี้ต่อไปใจบ้านชื่นจอย
อะไรก็ได้จะปานแหมนี่แม่ได้ปานป้อนนี่แม่เอามาเหมาะนะแม่เนาะ
โอ้มี อะไรล่ะล่ะ
อะไรแม่ว่าฟ้อนโดน
ปะฮือละได้มองต่ำก้อยมาปั่นลูกน้อยเป็นน้ำจิตน้ำใจ
เออ
ก็เวลาเฮาปอยเตียงบ่ฮือความเหี่ยงปั่นปอนยิ่งใจ
เอออีแม่
นอปีไหนได้สุขสบายเหมือนกันตึงหมู่
เมื่อเป็นละอ่อนนี่ผมโต๊ะควายน้อยเห็นไหมแขนมันเลยฟ้อนมาค่อยงาม
ก็อีแม่เขฟ้อนไอ้ฟ้อนมาเป็นเสียดอกเสียเอ็นสักมาตกควายหน่อยมันมาอูเอ็นมาได้แม่น้อยที่แต่ไอ้ตามันฟ้อนงามขนาด
แม่แล้ว
แถมกำอีแม่เขาให้หันน้องบ่าไอ้จ้าจันเขามาฟ้อนมาลำมืออีแม่สักหน่อย
จะฮือผมฟ้อนผมจึงฟ้อนบะเป็นพ่อเสียดูกเสียเอ็นต้องควายน้อยก่อนนะ มันมีก้าฟ้อนงมจังซอไม่ยิง
โอ้อันนี้เจ้ามาเอาเนอะ
มาเดียวอีแม่นั่งอยู่แน่นมาขอไอ้ฟ้อนซ้ำฟ้อนบับปิด มันแม่ตุกใจไอ้ปี้เพราะว่าไอ้นี่มันเสียดูเสียเอ๊
อย่ากู้ฟ้อนก่อน
เน้นอย่าเชื่อแม่เน้นไอ้ฟ้อนบ่เป็นแขนไอ้มันบ่อ่อน
มาสักห้าร้อยไม่เลี้ยงเออเอาเปิ้นอายไอ้ตาฮะเอาเอาละเฮ้ยไปให้ได้ตา
วันนี้จ้างอโซจะเอาปอนะแม่ปานะฮือพี่น้องคนฟังถึงพ่อเท่าว่าแม่มอนตั้งนี้ต่อไปบอกฮือไผ่เดือดร้อน ฮือมีเงินถอนเงินแฟ
ไม่เลี้ยงขอท่าเนี่ย
นาลี กินมาตาย
ท่าเนี่ย
เพราะมันนกคุ้มนะ
ถ้าฟ้อนสาวสวยสวยสวยก็ฮือร่ำรวยเหมือนกันล้นล้น
เอาไป มันเป็นห่วงกลัวมันเมื่อยมาได้แม่ไปอยู่โฮมกับแม่มัน
อย่าปันป้อนกันนะอย่าปี้